สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ
สวัสดีค่ะ ช่อง F K Sky World นะคะ
วันนี้น้องภูคินพามาเที่ยวตลาดน้ำ
อายุทยาครับ
กันอีกแล้วครับ ไปกันคร
ไปักันค่ะ
บ อ่าล้างมือด้วยลูก อ่าภูคินเดินไปครับ อุ้ยมีปืนใหญ่ด้วยภูคิน
ยังเลย
มีที่นั่งด้วยเหรอครับ โห น้ำใสมาก อ่า วันนี้มากันเช้านะคะ คนไม่ค่อยมีเนาะ แล้วร้านก็ยังไม่ค่อยเปิดกันเท่าไหร่นะคะ อ่า ให้พ่อแกะให้นะคะ อาหารปลาตรงนี้สิบบาท อ่า ภูคิน ไหนดูซิปลาตัวใหญ่ไหม โอ้ปลาสวายตัวใหญ่มากค่ะ ให้เยอะๆหน่อยดิลูก โอ้โห ตัวใหญ่มาก ภูคินตัวใหญ่เท่าภูคินเลยอะ อื้อหือ ร้านยังไม่เปิดจริงๆนะคะ กินอะไรครับลูก กินอะไรอยู่
กินไอศกรีม
อ๋อ น้ำแข็งใสนะคะ ถ้วยใหญ่มากเลย ถ้วยนี้ท็อปหนึ่งอย่างนะคะ สี่สิบเก้าบาท จะกินหมดไหมเนี่ย เดินไปครับ อ่า ตามน้องภูคินไปนะคะ